เฮ็ดมาให้ข่าวเฮา
โอ้ เพิ่นมา
ได้ เขาเธอยังบืนเชิดทัดทัดนะ <laughs> เขาเจอหนังเบิ่งนะ
มื้ออื่นมื้อฮื้อพอดีแล้ว
สิซอยซื้อส่งเล็ก
ป้า ทุกคน 90 ปีนี่นะ เพิ่นก็เป็นย่าแก่ของตระกูลเฮานี่แหละนี่ เอ้า กิน ผู้นี้ก็ย่าแก่บ่นี่นะ
บ่ได้ย่า
เอ้า กราบทักทายสบายดีทุกคน ตอนนี้ละเฮากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็สิเอาซี้นเมือเลยทุกคนเลย อ่องเอานะ เป้นกันอ่องเอา บ่ได้หาบซ้ำ เพราะว่าเสื้อถุงอ่องนี่มันอันเสื้อเฮากะถือมาบ่ได้หลายนะ ถือมาถุงเดียวทุกคนเลย มาก็เลยเป้นกันเอา เป้นกันอ่องนะ เออย่างเมือกัน ไป ลุยทุกคนมา ย่างเมือนี่กะประมาณอยู่ ผู้ได้ทุกคนเลย 2 ชั่วโมงนี่บ่ตกแล้วทุกคนเลย มื้อเฮามานี่กะ 2 ชั่วโมงปลายพู้น บัดมื้อนี่แห้งกระเต็กแล้ว มันหนักเด้ ทางกันนะ ยังอัน คือเก่าอยู่ ทางก็ยังเซคือเก่าอยู่นะ ขี้ตมมันเลิกตึกใต้ใช่ โอ้ ห่าน ห่าน คนละล้านซื้อไปมียี่รอดแล้วเนาะ โอ้ย โอ้
นั่นแหละ มีฟังความพอแหละนะ
เออ
เออ มีทอดมันก็ยังยะนั่นแหละ
ไป มีผู้นอนไห้นอนโซนเลยนะน้องวันนี้เนาะ พากันย่างละ ค่ำแล้วเนาะ
ค่ำแล้ว
เมือฮอดบ้านนี่ประมาณจักโมงคาดว่า
7 โมงพอแล้ว
7 โมงเนาะ
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง 7 โมงฮอดบ้าน
ไป ลุย พากันย่างก่อนละบาด
ใส่ได้แล้ว มันอิ่มข้าวแล้วใส่ได้
เออ อิ่มข้าวได้ย่างกันเนาะ มีได้เผาไปเลยเนาะ
ข้าวถึงจะเฮ็ด
อันจูท่าอยู่เฮิรนผู้เสือฟ้าวแล้วเขานะ นั่นฮอดแท้ นั่นฮอดแท้เลยนะ พากันอ่องถกเพื่อถกมันแล้วก็ลุยทุกคนเลย เป็นก้อนบาดนี้นะ ต่อ เอา ฮัด
โอ้
ยืดกระโตได้แล้วนี่ เออ
เป็นเปิดละ
เออ เป็นละ เมื่อยละ
เอาเสื้อได้ถุง
เออ ไป
ไปนะ
ไป ลุยต่อบาดนี้ เป็นกันอ่องก็
เป็นก็ตกดินคักแล้วมืดแล้วเนี่ย
ເມືອໃຕ້ໂຄມຢູ່ຊົ່ວໂມງເລີເດ້ເນາະ.
ຂະໜາດວ່າໝໍ້ຍັງໄດ້ເປັນ.
ໂອ້ ໄດ້ເປັນແລ້ວໄດ້.
ຄົນເຖົ້າ
ຕາເວັນແດງແລ້ວທຸກຄົນເອີຍນະ. ເວັນລະປາຍໄມ້ແດງເປ່ງໆລະ. ໂອ້
ມັນມີໂອ້ໄດ້ເປີດນັ້ນນະ
ເລີຍເນາະ ລັອກກະແລກແທ້ຊະ. ໄປທຸກຄົນເອີຍ ມືດແລ້ວນະ ມື້ນີ້ກະໃຕ້ໄຟລະ ຄ່ຳແຮງລະມື້ນີ້. ຊອບຮອດບ້ານນີ້ຊື່ 7 ໂມງນີ້ມີຫຼຸດທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ຫາກະຖ້າໄດ້ເຄິ່ງຊ້ຳ. ໂອ້ ເມື່ອຍລະ. ໂອ້ ເຮີແຕະເຮີແຕະລະ. ໄປ ທຸກຄົນເອີຍ ເມືອຮອດເຮືອນນີ້ກະຕົກແລ້ວ 8 ໂມງ. ເວົ້າໃໝ່ອີກແລ້ວເດ້ ຕັ້ງເປົ້າໃໝ່ອີກແລ້ວເດ້ ນານຮອດແກ.
ຍາວຄືທີ່ໂຕນເນາະ.
ເອົາໃນເລີກເອີ ມີໄປແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ເມີຍໄດ້ຍ່າງ ເຮົາເມີຍນຳ ເຮົາຍ່າງມາແລ້ວພັດໄດ້ກັບເລີຍ ມັນກໍເຮັດໃຫ້ເມີຍ. ຈີລໍກະຍາມນີ້ກະຮ້ອງຫຼາຍຂະໜາດທຸກຄົນເອີຍ ຕະດານແຫ້ງກະເຕັກແລ້ວເນາະ. ໂອ້ຍ ເລິກກະໂດດ ໂຄດອ່ອນ ເປັນໄດ້ລະ.
ເຮີຈົນຍາກ
ເວົ້າບໍ່ໜັກເນາະ.
ມັນບໍ່ມີລົມນະມື້ນີ້.
ໄປ ລຸຍຕໍ່ບາດ. ເປັນນີ້ກ່ອນທຸກຄົນ ມື້ນີ້ກະ ໂອ້ ເທື່ອທີ່ເທື່ອເລີວະ
ເທື່ອທີສີ່
ເທື່ອທີສີ່ ເທື່ອທີສີ່.
ເປັນໄດ້
ໂອ້ໂຫ ຈະໂດນ ໂຫ ໂດນເດັກໆໄປ. ຕໍ່ ໄປ ເອົາອີຫຍານນີ້ຮອດບ້ານທຸກຄົນບາດນີ້.
ໄດ້ກິນນ້ຳຄໍແຫ້ງກໍດີ.
ເອີ ເຍອະນ້ຳລະກວ່າໝູ່ເດ້ ໜັກລະ. ເຮີໂພດ ອໍ ເຮີໄຫຼໄຂ່ຍ້ອຍນະ. ຕໍ່ ຕອນນີ້ກະເຄິ່ງໃກ້ຊິຮອດບ້ານແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ດຽວເມືອພົບກັນຢູ່ເຮືອນພຸ້ນທຸກຄົນເອີຍ. ຊີ້ນກໍຍັງບໍ່ໄດ້ແຫກເລີຍນະ. ດຽວໃນເລີກກະ <laughs> ຍ່າງເຊນະ. ດຽວໃນເລີກກະເມືອເບິ່ງນຳກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງທຸກຄົນ. ເມືອແຫກຊີ້ນ ເມືອແຫກເຜື່ອຢູ່ຕາບ້ານພຸ້ນແຫຼະ. ຊິເຈີຍ່າງກ່ອນ ບາດນີ້ກະດຶກລະ. ຮອດບ້ານແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ໂອ້ ເມື່ອຍແຮງນະ. ໂອ້ ໂຕ ໂຖ
ເວົ້າໄທນ້ອຍມາລະ
ເຮີນີ້ນະ.
ຊິເລີກໂທໄປຢ້ານມາຫາ
ເຮີ อ้าวหอนเฮิดละบาดนี้ เร็วเร็วผิดดงนึ บ่ใช่น้อยดีแล้วบ่ใครนะ โอ้มาฮอดเฮิดแล้วทุกคนในบัดนี้กะ
ยังเลย
ยังเด้
เป็นมือท่ากินนี่มีมาก
โอ้ยเลิศก็มีเด้นะจงเลิศ
ตัวนี้แหละเลิศจึงย้อย
เลิศเลยนะ อันนี้ย้อยเลย
เจ้าฟาดอยู่โถ้ยหนึงเลิศอยู่พุกอะ
ว่าเพื่อจะได้โค้บ่แห้งนี่นะเบิ่งเขานะว่าเพื่อกันบ่แห้งแล้วนะ
สีหมดจนแล
แล้วจะเจ็บปากคุณนะบ่ได้โทรให้เบาสินมากินนำนะได้ได้ โอ้
รักมานป้าแล้ว
โอ้โห นั่นก็ลูกสาวบ่าวผู้ไทยเพิ่นได้ลูกสาวได้นี่
เอาตัวน้อยก็ดูนี่
ได้ได้
ป้าซองอยู่เด้อปัทุมา
ปทุมมา
สาว ลาวผู้ไทย
ปทุมมาสาวลาวผู้ไทย
เริ่มไม่ได้
โอ้บัดนี้ก็ ให้เอ็น พอเฮา กันกับอัน ลูกชายเพิ่นจัดการก่อนทุกคนเลย สักพักก่อนนะ
โทรเขาขึ้นมาเอามากินแล้วแหละ
โอ้เขามากินนำกัน
กินส้มนี่เลยเอาไว้
ไว้ก็หมางไอ้โลเลย
เอาปีแล้วเนาะขาหน้าเนาะ หั่นข้าวโพดแท้มัน
บ่าวไทย
มาตั้ง
ตอนนี้ก็พากันย่อยซีนมันทุกคนเลยมาฮอดบ้านแล้วก็ พากันเอ็ดกินโล่มแน่เอ็ดกินข้าวโล่มพาข้าวใหญ่มื้อนี้นะ ได้อาหารป้าป้าเอ้ยพาน้องมากินนำกันแน่ พักหอมห่อพักเพื่อเอามาอยู่บ่ใช่
โบ้น่ะตายหมดบ่
ลืมอีแล้วนะไว้ออก อันนั้นมาเฮ้ยอีนาน แม่ว่าเมื่อไปให้น่ะลืมสิเด้อ ลืมมาดิ แต่บ้านดำเสื้อขาโง่น้อยแหละจนเปื่อยเอาเมื่อกินมันแซ่บเจอปานนะ โง่น้อยตามมันให้ป้าเด้อ
เชื่อก็ได้เนาะ
บีมาเด้
เชื่อพูดเชื่อก็ได้ตับมันปอดมันเชื่อก็ได้กระดูก
กระดูก
กระดูกโคนของมัน
กระดูกนี่ใช่ไหมเชื่อหรือเปล่า
เอาอีพอไปบ่แล้วลุงโยนเลยพอ
เจ๊ค่ำเด้จะมาย่ำบ่
มันย่ำยังไม่ได้เด้
ผมพอจะบีบ่
ถ้าไปจังน้อยเด้อปิ้ง
เดี๋ยวไป เฮ็ดมาให้ข่าวเขา
โอ้เพิ่นมาท่าซื้อก็มีนะ โอ้เพิ่นมาท่าเอาซีทุกคนเลย
เอาไปเอาซิ่งเข้ามาติดจะเจอเอ็ดพูดมันจะเสมอ
พ่อไปพอแบ่งเท่านี้พ่อเนาะโผมนี่มันมา
เอาซิ่งเด้อเฮิรนฮะ
นี่ก็นี้สี
ลอง
เก็บคือมูก็เฮ็ดแล้วพูดถึง50
เวลา
เอาไป
ซิ่งมาติดเอามันจะเสมอเอ็ด มันจะกำ
เรามีตอนคอ
หน้าเข้าเทอยู่หลังเอามาคือเขา ลุง
กำ
ตัวเริ่มมันขาวๆ
ตัวปิ้งนะ
โอ้ มา
ดูกลางนะ
เพิ่นมาท่าซื้อซีนพร้อมทุกคนเลย
นะ เอ็ดกำเทเลกำ10บอกกำเทเลกำ10บาท
เอ็ดพูดจ้ะ
บาทเฉลี่ย
เอ็ดพูด
ขายรุ่นเชฟ รุ่นแสงคือกำ10,000
สัตว์ป่าเนาะ
โอ้เต็มเฮิรนทุกคนวันนี้นะ ต้องพอท่าเอาซีนหมู
เงินคือท่านแนะน
โอ้
ทำร้านเทถูกกระหาดที่ซ้ำกระซ้ำกระโจง
โอ้ได้ซีนหมูแล้วก็มือเพิ่มมือมันแล้วได้บาดนี้ เอามือเอ็ดกินแรงบางคนก็ท่านได้กินข้าวแรงนะ
ท่านได้กินนะ
ท่านได้กินบ่
ได้
ท่านได้เฮอได้เด้อ
เออ
มามาทุกคน
เครื่องสามทอด
มากินซอยจุหมูป่าได้มื้อนี้นะ
อืม จุหมูป่า
เอาไว้ที่ยังหมด
เฮ้ยเฮ้ย
ทางนี้ละ
กลับ
ซอยละ ต่อ
คาเคียงคาเคียง
ตีนมันนี้
เอาลงเส้นนี้นะเอาลงฮะ
กินแบบเสือแล้วได้ป่ะนี่ กินแบบเสือแบบสิง
แค่ระเบิดนะ
ก็ว่า เอาคนนี้นั่งหินด่ะ
อยู่แล้ว
อยู่ล่ะ
อยู่แล้ว
อาปัด จุบาน
เนาะหม้อต้มใช้มันนะ
แฮป ผักเอาเฮาหลายๆผักนี่หอมเปรย์นี่ <laughs> แฮป
แซ่บ
แซ่บ
ยัดพี่น้องยัด
ผู้
ปูมาก่อนนะอยู่แล้ว
ผู้ไปเอาแล้วอยู่เลยอะ
โอ้กินอยู่คุณกับแห้งเลยเนาะ
โอ้ยไหม
ซอยเย็นจะลงเลย
ซอยผักตืดอันนั้นบัดนี้
ปลาปิ้งมาบอกนะ
คือเขาเอ็กโค
กำลังปิ้งตับ
สามัคคี กินแดงมันนี่
ไม่ได้หยานะคนท่ากินนะ
มืออื่นมือฮื้อพอดีแล้ว
สีซอยซื้อซกเล็กหรือว่าซื้อเลิศทุกคนตัวนี้นี่
ไปอยู่มืออื่นก็ไปหุ่นข้ามเลย
ไม่ลืมห้าตู้เย็น
เออยังโบราณเลยนะเขาก็
ยังจะเฮอเนาะ
ยังสองเฮอ เฮอเยอะนั่นแหละ
เออเยอะเออหลุม
กดมานี่กัน มันมืดก้อน
โอ้ ນີ້ລູກສາວກົກບ່າວຜູ້ໄທ ເພິ່ນຕຳແຈ່ວ.
ຕຳແຈ່ວກັບຊີ້ນໝູ.
ໂອ້ ແຈ່ວອັນນີ້ໝົດສະເພາະແຫ້ງໜຶ່ງພຸ້ນແຫຼະນີ້.
ຜັກຫອມ.
ແຈ່ວຜັກຫອມ.
ຕີເຂົ້າມາວະ.
ລຸງໂຍນໄປບໍ່ລະ?
ເພິ່ນກໍເຮັດຊ່ອງຄືກັນໄດ໋ທຸກຄົນເດ້.
ຝາກຕິດຕາມແດ່ເດີ.
ຈະໄດ້ເລີຍຊື້ຊ່ອງ.
ຊື່ຊ່ອງ <laughs> ຊື່ຊ່ອງປັດທຸມມາ ສາວລາວຜູ້ໄທ.
ປັດທຸມມາ ສາວລາວຜູ້ໄທ.
ຝາກຊ່ອງແດ່ເດີ.
ເຮົາໄປເບິ່ງເພິ່ນໄດ້ທຸກຄົນ ເຮັດຄລິບແບບບ້ານໆນີ້ແຫຼະ ຫາຄົມຫາກິນ.
ລູກສາວບ່າວຜູ້ໄທ.
ລູກສາວຄົນກົກນະ.
ລູກສາວກົກບ່າວຜູ້ໄທ. ຍາວຫຼາຍຄົນເລີຍ.
ເອົາ ຂີ່ໄປມັນເປັນເກີບມາ ກິນຍາງເຮົາມັນຍາກ.
ເພິ່ນເອົາໄມ້ຕະໄຄໄປຄ້ຳ ແລ້ວຈະມາໄມ້ຕະໄຄບໍ່ຄ້ຳ.
ລ້າງເຄື່ອງຫອມບາດນີ້ທຸກຄົນ ໃສ່ເອັດເລີດກິນນີ້ນະ. ນີ້ເອັດອັນເອົາເລີດມັນມາທຸກຄົນເລີດບັກຫຼາຍໆໜຶ່ງກໍເລີຍເອົາມາ.
ເລີດບໍ່ໄດ້ເອາະເລີຍ.
ເລີດໄປນີ້ເອາະ ຊ້ຳປາດຄໍເອົາ.
ຄຳພຸເລີຍ.
ຄັກໆເດ້ ຫັດເດ້.
ຫຼາຍເດືອນເອົາເຂົາ.
ຕົວປູອາບໍ່?
ເອົາ ລ້າງ.
ໂອ້ ແລນບໍ່?
ບ່າວສິນກັບບ່າວທອນ
ສະບາຍດີທຸກຄົນນະ.
ຈັດການແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ເຮົານີ້ຢູ່ໆໄດ້ ເຂົາເທີຍັງບືນເທີທຶດທັດທຶດທັດເດ້. ເຮົາເທີນັ່ງເບິ່ງເລີຍໄດ້.
ໂຕອີ່ມ ໂຕອີ່ມ ໂຕອີ່ມໄປເຮົາ
ຍອງອັນ ຍອງກັບບ່າວຜູ້ໄທນີ້ຈະຫຍໍ້ຖ້ວຍສູດອັນສົດເລີດກັນ. ອ້າວ ຕະ
ຈຸໄດ້ນີ້ກໍດີ.
ໂອ້ ຊອຍຈຸບໍ່ນະກະ ກິນບໍ່ນະ?
ອັນ ຍົກວ່າເຊອັນນັ້ນນະ ຈົ່ງເວັນນະ ເຮັດໝົດໄປຈ້ະ.
ຈົ່ງໃຫຍ່
ຍົກແລ້ວເຈົ້າ.
ມາເບິ່ງແລ້ວ ກວາດເອົາເວັນແລ້ວແຫຼະ ເຄິ່ງໜຶ່ງເລີຍ.
ຮ້ອນ ຮ້ອນ ຮ້ອນ.
ຕັບມັນໄດ້ຕົວນັ້ນເນາະ.
ເອີ ກິນຜູ້ໄປເຊື່ອນ້ຳ ນ້ຳເຢັນນີ້ ນີ້ນ້ຳເຢັນ
ນີ້ນ້ຳເຢັນນະ ນ້ຳມີແຕ່ນ້ຳກອກຢູ່ຂ້າງໃນ ເອົາກະຕຸກແລ້ວມາບີບເອົາປັດ.
ວ່າຕົວຮອດທີ່ຍ້ອຍ ກະກາຍໂຄດອ້ຳ
ມັນກໍຈະມາ
ໂອ້ ເຂົານຳມີທັນເລີຍ.
ບໍ່ຍ້ອຍ ຮັບຈັບບໍ່
ຍັງນະ ເຂົານຳມີທັນເລີຍ.
ຍາກແລ້ວ ພໍແລ້ວ ຍ້ອຍແລ້ວ ແລ້ວ
ປັ່ນໄໝ
ນະ
ໂອ້ໂຫ ມັນກໍ
ກິນມານີ້ແລ້ວ.
เอาไปกินนะ
ลองเบิ่งมันคือสองเลือดแปลงก่อน
ก็สอง
คือแบบ
ก็สองมึงละเลิกนะ
อ๋อเลิกเปล่าแล้ววะ
ของเขาก็คือได้เนาะเย็นแล้วเย็นแล้วเอาลงก้อนนะโหนก่อนนะ
โอ้ตอนนี้กำลังสิเอ็ดพาข้าวร่มทุกคนกินน้ำกันนะ
มันทางมันเล็กมันเที่ยวที่
ผ้าเฮ้ยได้มันสุกปิ้งยาน
จะได้กองขมัย
ผ้ามัน
ก็ไม่ป่าแดงนั่นนะ
บ่มี
กูเชิญซ่องอัดคนมันอยู่ห้อยแง่ก็เตย
เฮ้ยมึงซ่องอัดโทรศัพท์แล้วเขาละงิน อุดอัดอุดอัดอุด อันจริงครบเดียวก็มีด้วยโทรศัพท์มึงซ่องตอนนั้นนะ
โอ้เฮาได้ไหม เอาบ่ผู้ไทยจะตับผ่านเพิ่นได้ซะเอาไหม
ก่อนนะ
ซกเล็กเด้อทุกคนเลย
จะลุงไป อยู่ข้างเป็นป่า
ปอดมัน
มาคิดไหมเลยเด้
กินเป็ดโคแล้ว
นี่มากินไหม มากินไหมนี่
สุกแล้วบ่เป็นปิ้ง
โอ้โห
อีหยากระทะกินอยู่
คุณมากินคุณ
มันหมดแล้วได้อี
มันขึ้นเลยคือว่าจะชิมเบิ่ง
เอามาไหม
ยาเลยจ้ะ กินยา
ยาพยายามไม่ได้กินอันแดงอันดำ
มาแล้วก็เฮาก็เอาซอยบาผู้ไทยพูดนึงแล้วกันเพิ่นปั่นเฮ้อได้ครับไปเอาน้ำทุกคน
บักทอปั่นนี่นะกว่าฮอตพูดอย่างนี้
อ่ะปั่นกัน
เอาเชื่อเพิ่นพูดนะ
ฮะ
เออเสื้อต่างห้ามันมีไส้มันมีเพื่อได้
เอานะ
หน้าของอย่างนะ
ปนกันก็ได้เลย
มันเนาไว้ได้เสื้อไส้มันนะ แน่ทุกคนเนี่ยพอได้ไปลาบสู้เขาแม้กินแม้กะนอนหน้ามื้อนี้กะ เพิ่นบ่ได้เข้ามานะ บ่ไล่แน่นอนหน้ามื้อนี้เข้ามาทบพอบ่ทอน โอ้อันนี้เอ็ดพาข้าวมาเฮอญาเท่ากินได้อันนี้เอ้า กินว่ะนี่ เธอเลิกแล้วว่ะอายุเนี่ยยา ฮอด100แล้วบ่
90
90
90 ปี
ป้าทุกคน90 ปีนี้นะเพิ่นก็เป็นยาแก่ของตระกูลเฮานี่แหละนี่ เอ้ากินผู้นี้ก็ยาแก่บ่นี่นะ
มาได้ยา
ยาอ่อน
มาแล้วอ่อนได้ผู้นี้ สบายดีมากิน
ห่านหุ่นเพิ่นนี่ยังแข็งแห้งทุกคนเลย ขั้นนั้นอันแม่นเฮอไปหน้ากะไปได้เพิ่นนี่อันนี้เนี่ยลูกหลานมีเฮอไปแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ย เอากินซีนหมูป่าได้โซเงินตอนเพิ่นเป็นสาวนี่ได้กินดุอยู่แล้วนุ่นยา
โอ้ยมีบอลแล้วขะแดงด้วย
ฮะกินฮอตกระแดงพุ คือธรรมดาเว้ย
ขะแดงได้บ่เบิ่งนะ
เออมีได้แล้วกระแดง
มีผู้กินครับเลย
มันมีเอามันได้กระแดงมันอึดแล้วจงไว้อนุรักษ์ละ ຄັນໝູປ່າບັດນີ້ມັນມາກິນມັນຄົນເອົານີ້.
ແຊບບໍ່? ຊີ້ນໝູປ່າ.
ປີ້ງຊີ້ນໝູປ່ານີ້ນະ.
ແມ່ປີ້ງ.
ມາເດີ.
ເອົາກິນ.
ບໍ່ຂອບໃຈ ເອົາມາກິນມາ ມີກິນບໍ່?
ເປັນແນວເລີຍ.
ອາຍຸເພິ່ນກະຊິເຮົາ 100 ແລ້ວທຸກຄົນເດ້ 90 ປີນີ້.
ກິນມາກະ 91 ແລ້ວ.
ເອີ.
ວ່າມີກິນບໍ່ ອີກແລ້ວບໍ່?
ມີກິນອີກບໍ່? ຊີ້ນນີ້ມີກິນບໍ່?
ໂອ້ ນີ້ກະປີ້ງຊີ້ນນະ ກິນແມ່ພູມ ເອົາຜູ້ໄທນ້ອຍແດ່. ໂອ້ ໂອເຄທຸກຄົນເດ້ ມື້ນີ້ກະມາຮອດເຮືອນຮອດຊານ ແລ້ວກະກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກະອີ່ມລະ ປັນຊີ້ນໝູກະລຽບຮ້ອຍແລ້ວທຸກຄົນເດ້ ປັນກັນແລ້ວແລ້ວນະ. ແລ້ວເຮົາກະຊິມາຫາອາບນ້ຳອາບໃນພັກຜ່ອນກ່ອນທຸກຄົນເດ້. ປ້າ ເມື່ອຍນະ ຍ່າງໄປຈົນຮອດດ່ານ ແລ້ວກະຍ່າງກັບມາທຸກຄົນເດ້. ມື້ນີ້ກະມານຳບ່າວຜູ້ໄທເພິ່ນທຸກຄົນ ບ່າວຜູ້ໄທເພິ່ນຈັດການນະ ແຮ້ວສອງຫຼັງທຸກຄົນ ຖືໝູ <laughs> ໂອ້ ຄັ້ງແລກຂອງເພິ່ນທຸກຄົນ ຄັ້ງແລກຂອງເພິ່ນ ເພິ່ນກະຖືອັນໝູຖືແຮ້ວກະໝູບໍ່ໃຫຍ່ປານໃດທຸກຄົນ ສອງເຊາະນະ ພໍດີໄປເອົາສາມຄົນນີ້ກະຖືວ່າເຕັມແຮງໄດ໋ທຸກຄົນນະ ເປັນກັນຫາມກັບລູກຊາຍເພິ່ນແດ່ <laughs> ໄປນຳກັນ. ເອົ້າ ຄລິບນີ້ກະຊິເອົາໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນທຸກຄົນເດ້ ດຽວເຮົາກະຊິເອົາໄປເຮັດກິນສູ່ພໍ່ສູ່ແມ່ກິນຢູ່ຕາໜ້າທຸກຄົນເດ້. ພໍ່ນີ້ເຮົາມານະ ແຕ່ວ່າແມ່ກັບບ່າວໄລ່ ສາວມີໄຊນອນນາສາມຄົນທຸກຄົນເດ້. ແຕ່ມື້ອື່ນພຸ້ນແຫຼະຊິເອົາໄປເຮັດກິນສູ່ເພິ່ນກິນ ແລ້ວກະໄປຫົນເຂົ້າເລີຍທຸກຄົນເດ້. ຮືເຂົ້າຍັງມີແລ້ວນະ ດຽວຮືເຂົ້າແລ້ວຊິໄດ້ຂຶ້ນປ່າທຸກຄົນເດ້. ເອົ້າ ຄລິບນີ້ກໍຊິເອົາໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນທຸກຄົນ. ຂໍຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້. ດຽວຄລິບໜ້າຄລິບໃນພົບພໍ້ໄດ້ໃໝ່ຄືເກົ່າທຸກຄົນ. ຂໍຂອບໃຈຫຼາຍໆທຸກຄົນ.